สังเวชนียสถานภายหลังพุทธปรินิพพาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแต่ก่อนนี้ภิกขุทั้งหลายที่จำพรรษาในทิศต่างๆแล้ว ย่อมมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีโอกาสเห็นภิกขุทั้งหลายผู้น่าเจริญใจเหล่านั้นได้มีโอกาสเข้าพบปะภิกขุทั้งหลายผู้น่าเจริญใจเหล่านั้น ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าล่วงลับไปแล้วพวกข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมหมดโอกาสที่จะได้เห็น หรือได้เข้าพบปะภิกขุทั้งหลายผู้น่าเจริญใจเหล่านั้นอีกต่อไป อานนท์สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธามีอยู่สี่ตำบล สี่ตำบลอะไรเล่า หนึ่ง สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธา ว่าตถาคตประสูติแล้วณที่นี้ สอง สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธา ว่าตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วณที่นี้ สาม สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธา ว่าตถาคตได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้วณที่นี้ สี่ สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธา ว่าตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วณที่นี้ อานนท์สถานที่ที่ควรเห็นและควรเกิดความสังเวชแก่กุลบุตรผู้มีศรัทธามีสี่ตำบลเหล่านี้แล อานนท์ภิกขุทั้งหลายหรือภิกขุณีทั้งหลาย หรืออุบาสกทั้งหลายหรืออุบาสิกาทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาจักพากันมาสู่สถานที่สี่ตำบลเหล่านี้โดยหมายใจว่า ตถาคตได้ประสูติแล้วณที่นี้บ้าง ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วณที่นี้บ้าง ตถาคตได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้วณที่นี้บ้าง ตถาคตได้ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุณที่นี้บ้างดังนี้ อานนท์ชนเหล่าใดเที่ยวไปตามเจดียสถานจักมีจิตเลื่อมใสทำกาละแล้ว ชนเหล่านั้นจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ดังนี้